ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่แปดร้อยหกสิบสามโลหิตสีแดงส่องสว่างเปลี่ยนกลายเป็นสีม่วงจนลอยมาถึงเบื้องบนรูปปั้นจึงย้อมรูปปั้นกลายเป็นสีม่วงโลหิตวิญญาณบรรพชนโบราณเป็นโลหิตสีม่วง กลิ่นอายวิญญาณข้างในรุนแรงจนทำให้ท้องฟ้าถูกย้อมเป็นสีม่วง ทั่วทั้งเมืองหลวงอาณาเขตชีรวมถึงจักรพรรดิจี้ตู่ทุกคนล้วนมองมาที่โลหิตวิญญาณสีม่วงที่อยู่เหนือรูปปั้นบรรพชนโบราณ ยามนี้แสงสีม่วงได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นวงแหวนแล้วลอยลงมาจากศีรษะรูปปั้นพริบตาเดียววงแหวนสีม่วงก็เลือนหายเข้าไปในส่วนลึกของบรรพชนโบราณ วังหลินนั่งอยู่ข้างใน ละอองสีม่วงมากมายห่อคลุมรอบตัวควบแน่นเข้าไปในร่างประสานเข้ากับโลหิตวิญญาณหยดแรก ต่อจากหายนะแยกสามวิญญาณเต๋าโบราณก็เป็นคำอวยพรของบรรพชนโบราณโลหิตวิญญาณหยดนี้นับได้ว่าเป็นการประทานพรโดยแท้ทุกคนที่ได้เห็นโลหิตวิญญาณม่วงตกลงมาถึงกับเกิดอาการตกตะลึงหลายคนไม่เชื่อกับสิ่งที่เห็นนี่คือโลหิตวิญญาณของบรรพชนโบราณ ลือกันว่ามีโลหิตวิญญาณสามหยดก็สามารถสร้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาใหม่ได้ เขาได้รับโลหิตวิญญาณระหว่างคำอวยพรแห่งบรรพชนโบราณจริงๆเป็นไปได้ว่าหากสามารถผ่านแยกสามวิญญาณเต่าโบราณได้อย่างไร้ที่ติ ก็จะสามารถได้โลหิตวิญญาณ เกิดความโกลาหลขึ้นไปทั่วบริเวณจีตูมองรูปปั้นบรรพชนโบราณ และอ้าปากค้างแม้แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าพ่อบุญธรรมจะได้โลหิตวิญญาณของบรรพชนโบราณมาครอบครองแบบนี้ เมื่อโลหิตสีม่วงเรือนหายไปท้องฟ้าจึงกลับคืนสู่ปกติ ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจบเนื่องจากนี้พรแห่งบรรพชนโบราณก็ได้มาแล้ว และสามบททดสอบเจ็ดหายนะ ก็กำลังจะจบ ทว่าในขณะทุกคนกำลังคิดเรื่องนี้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างขึ้นในท้องฟ้า กระทั่งเกิดเสียงคำรามขึ้นทั่วทุกมุมของเมืองหลวง มันยังไม่จบดูท้องฟ้าสิ พรแห่งบรรพชนโบราณยังไม่จบ สีม่วงสีม่วงอีกแล้ว เป็นไปไม่ได้หรือจะมีโลหิตวิญญาณอีกเกิดความโกลาหลสั่นสะเทือนสวรรค์แสงสีม่วงที่กำลังหายไปก็ส่องสว่างขึ้น ตรงปลายสุดท้องฟ้าได้มีวังวนสีม่วงหมุนอย่างรวดเร็ว ใจกลางวังวนราวกับเป็นหลุมดำ หลุมดำตรงนี้คือจุดที่แสงสีม่วงหนาแน่นสุด โลหิตสีม่วงหนึ่งหยดตกลงมา เมื่อทุกคนได้เห็นกับตาจึงเกิดเป็นคลื่นเสียงไปทั่วเมืองหลวง โลหิตวิญญาณอีกแล้ว สองหยดเขาถึงกับได้โลหิตวิญญาณไปสองหยดด้วยกันโลหิตวิญญาณค่อยๆตกลงมาในสุดก็เข้าไปในศีรษะรูปปั้นบรรพชนโบราณแสงสีม่วงหายเข้าไปในอารามบรรพชน ความปั่นป่วนจากภายนอกดำเนินต่อไป แสงสีม่วงปรากฏออกมารอบตัว มันควบแน่นเข้าสู่ร่างเขาและเรือนหายไปข้างในสุดท้ายแล้วแสงสีม่วงทั้งหมดก็เข้าไปในร่างกายวังหลินข้างในตัวเขามีโลหิตวิญญาณอยู่ทั้งสิ้นสามหยดด้วยกัน วังหลินก็ลืมตาขึ้นมา ทันใดนั้นรูปปั้นบรรพชนโบราณจึงปลดปล่อยแสงสีม่วงทรงพลัง เพียงแสงส่องประกายวิญญาณดั้งเดิมของวังหลิน ซึ่งปกคลุมรูปปั้นจึงได้ลดขนาดลงกลับเข้าไปในอารามบรรพชน ท้องฟ้ากลับคืนสู่ปกติ และไม่มีแสงสีม่วงเหลืออยู่ รูปปั้นบรรพชนโบราณยังคง สงบนิ่งและมองไปยังท้องฟ้าด้วยสายตาดูถูกเมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่ปกติ ผู้คนในอาณาเขตชีจึงฟื้นคืนจากการตกตะลึงแม้จะเกิดขึ้นครั้งใหญ่ขึ้นในใจแต่ใบหน้ายังคงบังคับให้ตัวเองสงบนิ่ง สายตาแต่ละคนมองอารามบรรพชน ล้วนมีความคิดแตกต่างกันบางคนอิจฉาบางคนชื่นชมบางคนละอายใจภายในอารามบรรพชน วิญญาณดั้งเดิมของวังหลินลอยอยู่ตรงหน้า ทับซ้อนกับร่างกายร่างที่แห้งเขียวจึงถูกเติมพลังชีวิตมากมายเข้าไปและฟื้นคืนอย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่ลมหายใจต่อมา ร่างกายที่มีสภาพคล้ายโครงกระดูกได้มีพลังอำนาจแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างใหญ่หลวง วังหลินหลับตาแล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในวิญญาณดั้งเดิม ตอนนี้วิญญาณดั้งเดิมของเขาทรงพลังอย่างยิ่งเพียงแค่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปไม่เพียงปกคลุมได้ทั่วทั้งเผ่าโบราณแต่ยังครอบคลุมถึงทะเลอันกว้างใหญ่ด้วยวังหลินสามารถสัมผัสได้ถึงพลังแห่งกฎและการเคลื่อนไหวของทุกอย่างแม้แต่การไหลเวียนแห่งกาลเวลา วิญญาณดั้งเดิมของเขาไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทรงพลังขึ้น ร่างกายที่แข็งแกร่งอยู่แล้วในตอนนี้กลับรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนไปทั่วร่างคล้ายกับสามารถทำลายท้องฟ้าได้ในหมัดเดียวชักสงสัยเสียแล้วว่าหากเทียบกับมหาชั้นฟ้ากุยเต้าจะเป็นอย่างไร วังหลินเดินออกมาจากด้านนอกอารามบรรพชน นี่คือครั้งแรกที่เขาออกมาจากด้านนอกอารามบรรพชนในรอบร้อยปี เพียงก้าวเท้าออกมาจึงเห็นดวงอาทิตย์ส่องสว่าง ท้องฟ้าสดใส แต่เขากลับไม่เห็นอาจารย์ส่วนลั่วแต่อย่างใด ตอนที่โลหิตวิญญาณหยดที่สองตกลงมา ส่วนลั่วตัดสินใจจะจากไป เขาไม่ได้มาเพื่อเจอวังหลินและออกไปจากอาณาเขตเต๋าอย่างเงียบๆเขามาเพื่อปกป้องวังหลินและตอนนี้เหตุการณ์ก็จบลงเขาไม่รู้ว่าควรจะพูดกับวังหลินว่าอย่างไรหากได้เจอจึงทำได้แค่จากไป วังหลินมองท้องฟ้าทิศทางที่ส่วนลั่วจากไป ตอนนี้เหลือเพียงสายตาอ่อนโยนก่อนข้าไปข้าต้องไปเจออาจารย์ สะพานย่ำสวรรค์ข้าสามารถก้าวไปบนสะพานที่สี่ได้หรือไม่แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่อยู่ในเผ่าโบราณจบลงแล้ว ยังเหลือเวลาอีกสามร้อยปีจนกว่าแดนเทพบรรพกาลจะเปิดข้าไม่อยากใช้เวลานี้อยู่บนแผ่นดินเซียนดาราข้าอยากกลับบ้าน ข้าจะพาวานเอ๋อกลับบ้าน วังหลินถอนสายตาออกมาก้าวเดินเข้าสู่วัง เขาสัญญากับจี้ตูไว้ว่าจะเป็นสักขีพยานในการกลายเป็นจักรพรรดิภายในวังหลวงไม่มีความปั่นป่วนอะไรเกิดขึ้นแต่วังหลินปรากฏร่างออกมาภายใต้สายตาทุกคน และยิ้มให้กับจี้ตู เจ้าจะเป็นจักรพรรดิที่ยอดเยี่ยม จี้ตูมองวังหลินเขาสัมผัสได้ว่าพ่อบุญธรรมตัดสินใจที่จะไปแล้ว จงเป็นจักรพรรดิที่ดีและนำประชาไปสู่ความรุ่งโรจน์ วังหลินยื่นมือออกไป มงกุฎบนบัลลังก์นั้นก็ลอยเข้าสู่มือ เขาสะบัดแขนให้มงกุฎลอยไปยังจี้ตู และวางบนศีรษะของจี้ตูตอนนี้เขากลายเป็นจักรพรรดิอย่างแท้จริงวังหลินก็ยิ้มหันล่างกลับและเดินออกไปเรือนหายจากเมืองหลวงหายไปจากสายตาทุกคนรวมไปถึงจี้ตู พ่อบุญธรรม จี้ตูตะโกนไปยังทิศทางวังหลินเขารู้สึกเศร้าต่อการจากลาเขาไม่มีวันลืมทุกอย่างที่เขาได้มาก็เป็นเพราะวังหลิน วังหลินจากไปแล้วเขาออกไปจากอาณาเขตที และมองไปยังเผ่าเทพมองไปยังทิศทางของสำนักเจ็ดเต๋า หลังจากคิดเพียงชั่วครู่จึงก้าวเข้าสู่วังหลวงอาณาเขตเต๋าที่เขาจากมาเมื่อสองร้อยปีก่อน ภายในเมืองหลวงอาณาเขตเต๋าไม่มีใครนอกจากส่วนลั่วสังเกตการมาถึงของวังหลินได้ ทางด้านวังหลินก็เห็นส่วนลั่วอยู่ในบ้านพักหลังภูเขา ศิษย์และอาจารย์คิดอยู่คู่หนึ่งก่อนส่วนลั่วจะยิ้มเจ้ากลับมาแล้ว ศิษย์ขอคารวะอาจารย์ วังหลินค้นพบความอบอุ่นจากสองร้อยปีก่อนในบ้านหลังนี้ เขาลืมไปแล้วว่าตนเองแข็งแกร่งพอกับกุยเต้าในสายตาวังหลินส่วนลั่วคืออาจารย์และเขาก็คือศิษย์ วังหลินพักอยู่ในบ้านหลังภูเขาอารามเต๋าเป็นเวลาสามปี เวลาสามปีนับเป็นประสบการณ์ที่ดีพร้อมกับได้ควบคุมความแข็งแกร่งได้มากขึ้นตัวเขาอยู่กับส่วนลั่วเพราะส่วนลั่วล้มเลิกการไปเกิดใหม่หลังจากผ่านไปสามปีส่วนลั่วก็มองวังหลินจากไป เขามองศิษย์ตัวเองเขารู้ว่าเมื่อวังหลินจากไปครั้งนี้ครั้งต่อไปที่ได้เจอกันอาจจะเป็นสามร้อยปี วังหลินหายไปจากบริเวณปรากฏตัวบนแอ่งน้ำเบื้องหน้าภูเขาลึกใกล้กับทะเลอันกว้างใหญ่ ระดับบ่มเพาะในตอนนี้คือขีดสูงสุด ตัวเขาตัดสินใจจะเข้าสู่สะพานย่ำสวรรค์อีกครั้ง เขาสามารถทะลวงคอขวดได้ทุกเมื่อสามารถไปในโลกมายาเพื่อเผชิญกับย่ำสวรรค์ได้ตลอดเวลา หลายวันต่อมาคลื่นกระจายจากภูเขาก่อเกิดเป็นแรงกดดันแม้แต่มหาชั้นฟ้ายังยืนต้านได้ยาก วังหลินปรากฏตัวเบื้องหน้าสะพานย่ำสวรรค์อันคุ้นเคย พื้นดินปกคลุมไปด้วยสายหมอกจนเขามองเห็นไม่ชัดนักแต่เบื้องหน้าคือสะพานหกแห่งสะพานถัดมามีขนาดใหญ่กว่าสะพานก่อนหน้าและด้านหลังสะพานแห่งสุดท้ายมีภาพเรือนรางที่วังหลินคล้ายกับตกอยู่ในภวังค์ ด้านหลังเขาคือสะพานสามแห่งที่ข้าผ่านมาแล้ว ตอนที่วังหลินยืนอยู่เบื้องหน้าสะพานที่สี่ เขาหยุดลงเมื่อร้อยปีก่อนผ่านไปสักพัก วังหลินก็ถอนสายตาออกมาจากภาพมายาด้านหลังสะพานแห่งที่เก้า สายตามองสะพานที่สี่ก่อนจะยกเท้าและก้าวต่อไปนอกจากตัววังหลินเองไม่มีใครรู้ว่าเขาข้ามผ่านสะพานมาแล้วกี่แห่งแม้แต่มหาชั้นฟ้ากุยเต้าก็ไม่สามารถสัมผัสได้ เขาจะรู้หลังจากวังหลินเดินเข้าสู่สะพานย่ำสวรรค์แห่งที่ห้าเท่านั้น ส่วนวังหลินจะผ่านสะพานย่ำสวรรค์แห่งที่หกได้หรือไม่เขาเองก็ไม่ทราบเพราะขีดจำกัดของเขาคือสะพานที่ห้า รอบภูเขาเกิดเป็นคลื่นอยู่หลายเดือนเมื่อมันหายไปวังหลินจึงก้าวเดินออกมา วังหลินไม่ได้ดูแตกต่างจากหลายเดือนก่อน แต่หากมองใกล้ๆคงจะพบว่าวังหลินเหมือนคนธรรมดาไม่มีสัญญาณระดับบ่มเพาะที่เคลื่อนไหวภายในร่างกาย ตัวเขาสวมเสื้อสีขาวยืนอยู่ด้านนอกแอ่งน้ำสายตามองกลับไปที่เผ่าโบราณต่อมาจึงหันกลับมา เปลี่ยนเป็นลำแสงมุ่งหน้าสู่เผ่าเทพในอีกด้านหนึ่งของทะเล เรียนต้าเฟยข้าสัญญาในตอนนั้นว่าข้าจะกลับมาที่เมืองหลวงเพื่อช่วยเจ้าหากเจ้าอยากออกมาจะไม่มีใครบนแผ่นดินเซียนดาราสามารถหยุดข้าได้ หากเจ้าเลือกจะเป็นจักรพรรดิเทพเช่นนั้นเจ้าจะเป็นจักรพรรดิเทพที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่นิทราอีกต่อไป รวมไปถึงซือถูชิงสุย สื่อซาน จงเฟยเจิ้นผีเสื้อสีชาติพวกเจ้าทั้งหมดที่อยู่บนแผ่นดินเซียนดารา ในเมื่อไม่มีใครอยู่ในเผ่าโบราณพวกเจ้าต้องอยู่ในเผ่าเทพคราวนี้ข้าจะหาทั้งหมดเจอได้อย่างแน่นอน และยังมีหรีเฉียนเหมย ตัวก็ถอนหายใจเขาเร่งความเร็วขึ้นร้อยเท่าเพื่อข้ามผ่านระยะอันห่างไกล สุดท้ายข้าจะกลับไปยังสำนักเจ็ดเต๋ากลับไปยังโลกธรรมกลับไปยังดาวซูซาคุที่นั่นคือบ้านของข้า ระหว่างทางวังหลินไม่ได้หยุดเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่วันมาถึงชายขอบทะเล ซึ่งก่อเกิดเป็นกำแพงพายุขนาดใหญ่ พายุส่งเสียงเพียงเข้าใกล้ยังมีรอยแยกอวกาศ ก่อตัวขึ้นจากการหมุนกำแพงวายุยังมีแรงกดดันที่มองไม่เห็นกระจายออกมา กลิ่นอายทะเลมีความหนาแน่นส่งเสียงสะเทือนสวรรค์ วังหลินยืนอยู่บนกำแพง อยู่ตรงนั้นมีประตูที่เกิดจากเสาทั้งเก้ากำลังส่องประกาย เขารู้ว่าประตูบานนี้จะเปิดขึ้นอีกสามร้อยปีเมื่อเวลามาถึงเขาจะกลับมาพร้อมกับหลีมู่หวานและเข้าไปเขาจะใช้พลังแห่งการเกิดใหม่เพื่อฟื้นคืนชีพหลีมู่หวานทำให้นางหนีพ้นจากวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ บางทีข้าคงจะรู้ความจริงที่นั่น เขากำลังจะก้าวผ่านกำแพงวายุทว่าขณะเดินไปเขากลับเงยหน้าท้องฟ้ามืดสนิททะเลที่หมุนอย่างต่อเนื่องเสียงก็ดัง ทุกอย่างสงบนิ่งราวกับไม่มีอะไรผิดปกติ แต่วังหลินมองออกล้มเลิกความคิดจะไปเขายืนอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังรอบางอย่างสิบลมหายใจต่อมา เกิดเสียงแตกร้าวขึ้นเสียงเล็กแหลมค่อยๆกระเทาะออกมา รอยแยกขนาดใหญ่ก็เปิดออกสายหมอกจำนวนมากรั่วไหลกระจายออกไปทั่วทิศมีร่างในสายหมอกก็เดินออกมาวังหลินยังมีสีหน้าสงบเขาเฝ้าดูหมอกปกคลุมท้องฟ้านั้น จนทั่วบริเวณก่อนจะเอ่ยว่ากุยเต้า ในสายหมอกค่อยๆก้าวเดินมาและเอ่ยว่าวังหลินภาพเหตุการณ์นี้มีความหมายสำคัญยิ่งต่อแผ่นดินเซียนดารามันคือการพบกันครั้งแรกระหว่างผู้ทรงอิทธิพลที่สุดสองคนบนแผ่นดินเซียนดารา ทั้งสองคนล้วนอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ย่ำสวรรค์ และนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองนั้นเจอหน้ากัน แบบสบตาส่วนตอนที่เขาอยู่บนภูเขากุยเต้าเนื่องจากระดับบ่มเพาะต่างกันเกินไป ร่างในสายหมอกเอ่ยว่าเจ้ารู้อยู่แล้วว่าข้ากำลังมา วังหลินก็นิ่งไปสายลมนั้นค่อยๆผ่านเสื้อผ้าไปเขาพยักหน้ากุยเต้าเอ่ยว่าครั้งที่สองเจ้าข้ามผ่านสะพานย่ำสวรรค์ไปกี่แห่ง นั่นไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือเจ้ามาด้วยจุดประสงค์อะไร กุยเต้าเอ่ยว่าเจ้าสามารถฆ่าเย่ต้าผู้เป็นลูกหลานของบรรพชนโบราณได้เจ้าสามารถแต่งตั้งใครก็ได้ให้เป็นจักรพรรดิคนใหม่ตามอำเภอใจ และเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่เจ้าชอบในเผ่าโบราณแต่เจ้าจะออกไปจากเผ่าโบราณไม่ได้ ทำไมข้าจะออกไปจากเผ่าโบราณไม่ได้ เจ้าออกไปไม่ได้เว้นแต่ข้าจะหยุดเจ้าไม่ได้จริงๆข้าจะหยุดเจ้าให้อยู่ในเผ่าโบราณไปอีกสามร้อยปีเมื่อแดนเทพบรรพกาลเปิดออกเจ้าจะไปไหนก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ ข้าขอคำอธิบายได้ไหม ไม่มีคำอธิบายข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปไหนเจ้าต้องอยู่หรือไม่ก็เอาชนะข้าให้ได้ วังหลินก็คิดบนภูเขากุยเต้าข้ายืมแรงกดดันเจ้าเพื่อประสานพลังเทพและพลังโบราณนี่คือเรื่องหนึ่ง ในเมืองหลวงอาณาเขตเต๋าข้าสังหารเย่เต้าด้วยระดับบ่มเพาะของข้าตอนนั้นแม้แต่เจ้าลงมือ ข้าก็ไม่มั่นใจว่าเจ้าชนะได้แต่เจ้าก็เงียบนี่เป็นเรื่องที่สอง ในอาณาเขตชีจีตูกลายเป็นจักรพรรดิเจ้าก็ไม่หยุดนี่เป็นเรื่องที่สามในชีวิตข้าข้าตอบแทนคนที่มีเมตตากับข้าเสมอ และพอเจ้าช่วยข้าถึงสามครั้งข้าจะอยู่ที่นี่ไปอีกร้อยปีโดยไม่ขอเหตุผล แต่ส่วนที่เหลืออีกสองร้อยปีข้าจะไป ร่างในสายหมอกก็คิดอยู่นาน ร้อยปียังไม่พอเจ้าต้องอยู่จนกว่าแดนเทพบรรพกาลจะเปิดวังหลินข้าไม่อยากสู้กับเจ้าข้าไม่ได้สู้กับคนอื่นมานานมากแล้ว ข้าแค่ต้องการให้เจ้าอยู่ไปอีกสามร้อยปี หลังจากนั้นเจ้าค่อยไปข้ายังมีของตอบแทนให้เจ้าด้วยวังหลินเองก็ไม่ต้องการสู้กับกุยเต้าเช่นกันเนื่องจากความสำคัญของทั้งสองคนนั้น ค่อนข้างทับซ้อน วังหลินไม่มีเหตุผลให้ต้องสู้เว้นแต่กุยเต้าจะทำให้เขาอยู่ต่อโดยไม่มีการต่อรองข้ามีคำถามด้วยระดับบ่มเพาะเจ้าก็สามารถกวาดล้างทั่วทั้งแผ่นดินเซียนดาราได้ ทำไมถึงยังยอมให้เผ่าเทพมีตัวตนอยู่ กุยเต้าก็คิดนี่เป็นคำถามที่หลายคนในเผ่าโบราณตั้งไว้ และเป็นคำถามเดียวกันที่เราคนในเผ่าเทพคิดเหมือนกัน ไม่มีใครรู้คำตอบไม่มีใครกล้าถามกุยเต้า หลังจากคิดพรที่ข้าได้จากบรรพชนโบราณไม่เหมือนกับของเจ้า วังหลินก็เริ่มตระหนักบางอย่างได้พอแล้ววังหลินเจ้าจะสู้กับข้าหรืออยู่ต่อไม่มีทางเลือกที่สาม น้ำเสียงนั้นดังสนั่นประสานกับเสียงจากทะเลก็เกิดเป็นแรงกดดันหากเจ้าต้องการสู้เช่นนั้นก็สู้ ดวงตาเขาเริ่มเปล่งประกายไม่สามารถเลี่ยงได้เขาก็อยากเห็นแล้วว่าใครกันเป็นคนที่แข็งแกร่งสุด นี่คงเป็นการต่อสู้ของคนที่แข็งแกร่งสุดบนแผ่นดินเซียนดารานับตั้งแต่ที่มีบรรพชนเทพและบรรพชนโบราณเป็นการต่อสู้ระหว่างสองคนที่อยู่บนจุดสูงสุดกุยเต้าผู้แข็งแกร่งสุดบนแผ่นดินเซียนดารา เขาก้าวข้ามบนสะพานย่ำสวรรค์ได้นานแล้วหลายปี แม้ยังติดอยู่บนสะพานที่หกแต่พลังการต่อสู้เขานับว่าพิเศษเป็นคนเดียวที่สามารถสังหารมหาชั้นฟ้าได้หลายคนด้านหลังวังหลินนั้นมีการประสานพลังจากฝั่งเทพและฝั่งโบราณและดาบบ่มเพาะไม่สมบูรณ์ดีนักแต่เพียงแค่ร่างแก่นแท้ที่สมบูรณ์ทั้งสองร่างเขาก็สามารถก้าวเข้าสู่ครึ่งก้าวสู่ขั้นย่ำสวรรค์ได้แล้ว เขาไม่รู้ว่าเมื่อแก่นแท้นามประธรรมสมบูรณ์แบบเขาจะพุ่งไปถึงระดับขั้นไหน วังหลินยังมีร่างอวตารนิมิติว่างเขาได้มันมานานหลายร้อยปีและยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเมื่อวังหลินประสานกับมันจะสามารถระเบิดพลังอันน่ากลัวได้อย่างมหาศาล รอบร่างกุยต้ามีสายหมอกปั่นป่วนเกิดเสียงดังขึ้นมหาชั้นฟ้ากุยต้าก้าวเดินออกมา สายหมอกรอบตัวก็ส่งเสียงแผ่กระจายจนก่อเกิดเป็นอสูรหมอกขนาดยักษ์ส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์อสูรหมอกตัวนี้ดูแปลกประหลาดและมีเก้าหัวมันดูเหมือน ชื่อเจี้ยงที่เขาเห็นตอนที่อยู่ในดินแดนเทพโบราณ หัวทั้งเก้าคำรามแต่ขณะเดียวกันก็เปล่งแรงกดดันเก่าแก่ราวกับอสูรตัวนี้มีจิตวิญญาณและอยู่มานานมากมหาชั้นฟ้ากุยเต้าชี้นิ้วออกไปดัชนีปกคลุมในหมอกนั้นแต่ก็เป็นประกาย เพียงเท่านั้นทั่วทั้งบริเวณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเส้นเบาบางนับไม่ถ้วน ทั่วโลกเต็มไปด้วยกฎเส้นเบาบางแห่งกฎเหล่านี้เหมือนถูกควบคุมและพุ่งเข้าหาวังหลินแม้แต่แสงสายฟ้าและเหล่าวิชาจากธาตุทั้งห้ายังปรากฏขึ้นมาและกระหน่ำใส่วังหลินทั้งหมด ขณะทุกอย่างพุ่งเข้ามาเหล่าวิชาได้ควบแน่นกลายเป็นดัชนียักษ์ซึ่งมีพลังทำลายล้างมหาศาลชี้ไปที่หน้าผากของวังหลินโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ